อย่างที่บอกครับเรามีข้อมูลมาว่าศาลาแห่งนี้เนี่ยเป็นที่ประทับของ
ว่า
หลวงพ่ออะไรนะ อันนี้เขียนว่าอะไร
ทำไมเป็นภาษาจีนพี่โป้
อ้าวพระเจ้าตากมีเชื้อจีนนี่คุณไม่รู้เหรอ
อืม รู้ผมรู้ว่าท่านเป็นมีเชื้อสายจีน
นี่มีคาถาบูชาพระเจ้าตากแล้วก็ด้านในครับ คืออย่างที่บอกว่า ผมไปค้นข้อมูลมาเขาบอกว่า รอบๆคือภายในศาลาแห่งนี้ มี เขาเรียกว่ารูปเคารพนี่แหละพระเจ้าตากหลายๆอิริยาบถ รวมกันแล้ว9พระองค์ครึ่ง
นี่แหละผมตังหงิดตรงคำว่าองค์ครึ่งเนี่ยแหละครึ่งเนี่ยคำว่าครึ่ง
นั่นน่ะดีครับ
เดี๋ยวผมนับเลยนะขออนุญาตนับเลยนะพี่โป้
เดี๋ยวคุณเราไหว้ เรียกอะไรนะ
สักกราบสักการะก่อน
กับสักการะพระ แล้วก็นี่นะครับในศาลาสุธรรมภาวนาแห่งนี้นอกจากมีรูป
ในศาลาสุธรรม
เคารพของพระเจ้าตากที่ว่ามี หลายอิริยาบถ
อือหือ
ที่เขาบอกว่ารวมกันเป็น9พระองค์ครึ่งเนี่ย
อืม
ก็มีพระประธาน
อืม
ของศาลาด้วยซึ่งคือ
มาพุทธนิมิตครับพี่โป้ง
พระพุทธนิมิตนะครับหรือว่าชาวบ้านเขาก็จะเรียกว่าหลวงพ่อทอง
ใช
นะครับทีนี้อย่างที่บอกว่า9พระองค์ครึ่งของรูปเคารพของพระเจ้าตากนี่คือยังไงคุณนับได้แล้วเหรอ
่ ผมนับได้ครบครับแต่ว่าเฉพาะตรงนี้ ในตัวอาคารเนี่ย ต้องนับรวมถึงด้านนอกด้วยนะครับถึงจะครบ
อ๋อโอเคคุณลองไล่ดูดิครับ
อ่ะ
เราเริ่มจากด้านซ้ายนี้เลย
ด้านซ้ายอิริยาบถแรกของท่านก็คือถือดาบฟาดฟันอยู่
โอ้โหงดงามนะครับ ท่าทางน่าเกรงขามทีเดียว
อ่าฮะ รูปที่สองก็
นี่คือรูปเคารพพระองค์แรกนะครับ
รูปที่สองก็ เป็นอิริยาบถผ่อนคลายธรรมดาครับ
ก็เหมือนแบบว่ายืน เฉยๆ
รูปที่สามนี่น่าสนใจเพราะว่าถ้าไม่ได้อยู่ใน character ที่เราคุ้นกัน
ทรงผนวดเหรอ
นี่ฮะพระภิกษุสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับ อันนี้อาจจะต้องมีการเขียนกำกับไม่งั้นเราจะแยกไม่ออก
เพราะว่าอยู่ในเขาเรียกอะไรอยู่ในลักษณะของ
อยู่ในร่มกาสาวพักตร์ณเวลานั้น
ผนวดอยู่ นี่นะครับ รูปที่สาม
ส่วนรูปที่สี่เป็นรูปยอดนิยมที่คนจะเคารพสักการะ
ก็คือแบบว่าทรง ถือพระขรรค์
ทรงถือครองราชย์แล้วแหละ
จะมีแบบว่าถือพระขรรค์
ทรงนี้คือทรงครองราชย์แล้ว